โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาพากย์เสียง Skibidi Toilet หลังจากที่ผมเลิกทำยูทูบไปเนี่ยที่ผมลงคำว่าผมเลิกทำยูทูบจริงๆแล้วผมล้อเล่นนะครับ ไป เริ่มเลย เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่อ๋อ ปุ้ง เดี๋ยวฉันมาช่วยเร็วเอา ยอดจ้ะอยากดูคนอื่นใครวะ แทงไม่ดิตุ้ม นี่นายนายตัวอะไรอ่ะ อ๋อ พี่ใหญ่พี่กลาง เดี๋ยว ไปขึ้นปืนเถอะ คนเริ่มเลย เยอะ เยอะเยอะเยอะ ไอ้เอามีดมาขอบคุณเยอะ ว้าเฮ้ย ตัวใหญ่นี่ มันสู้มันไม่ไหวว้าย นี่นายจะช่วย เฮ้ยมันใหญ่ อะไรอ่ะ นี่ คาเมล่าเกาะคาเมล่าบูเมน เนี่ย จ้ะ โอ๊ย เฮ้ยจ้ะ นี่นี่นี่ นี่โอ้เฮ้ย พี่โก้ขอบคุณมาก ที่ดูให้สติ๊กเกอร์บูเมน นี่ไงลุกเถอะ อะไรน่ะ นี่นี่ไม่ยอมหรอก ใครวะ เนี่ย พี่คิริโตะ ว่าไงเขาลืม เยี่ยม อะไร ปุ้มไม่สวยอ่ะแอดมิน อะไรวะ อะไรวะ มาวิ่งเถอะ ไปเถอะ ไป เขาวิ่งเข้าไปนะเขาวิ่งเข้าไปไม่ทัน พี่เด็กเร็ว ไม่ เนาะที่นี่ เราพักของ พวกทีวีแมน นี่นาย มาอยู่ที่นี่ได้ไงผมโดนดูดมาครับ อ๋อ ทำไม ไททันทีวีแมน แค่จบแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรับชมแบบ เต็มเรื่องนะครับบ๊ายบาย